ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยอย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laem Sing ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเองพร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรีและเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม กราบสวัสดีครับผมนะครับวันนี้เรามาอยู่กับก็ ไอ ดี เดิมนั่นแหละครับผม ไอ ดี ต่อจากเมื่อวานนะครับผมนี่เมื่อวานนะฮะ ก็ ที่เราสุ่มกันมาครับก็อันนี้นะฮะ เราสุ่มกันมาแต้ม พันหกร้อย นะครับอันนี้เรามาจัดกันต่อนะครับแล้วเราจะมาลุ้นนะครับว่าไอคอนหนึ่งร้อยสิบเนี่ยสามตัวเนี่ยหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง มันจะเป็นใครนะครับสำหรับสามตัวนี้ นะฮะ เรามาเปิดกันสัก เอาสักทีละห้ากันไปก่อน สักทีละห้านะฮะ ทีละห้าแบบหวานหวานพอหวานปากหวานหวานหวานคอนะฮะ ทีละห้านะครับ มาดูว่าจะได้ใครไหมนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์การออกก็ยากอยู่นะนะครับนี่ครับน้อยกว่าหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม ลุย จัดไปครับสลา ลุยฮึบ ไม่วอกฮึบไม่วอกฮึบไม่วอกฮึบยังฮึบฮึบยังโอ้โห ไม่วอกครับ double triple อเมริกาโน่ฮะโอ้โหเปิดหัวมาได้ดีถือว่า ถือว่าเปิดหัวมาได้ดีฮะ โอ้โห อู้ว้าว อเมริกันโน่ เยี่ย มึงมาเหมือนโอ้โห เอาไปอีกห้าครั้ง ลุย ใคร ได้ยินเสียงพี่ไหม ถ้าได้ยินแล้วก็ออกมา สักตัวหนึ่งวอให้กูเถอะเออนั่นแหละ มึงใคร อาร์ ดับเบิลยู บัส อาร์ เอ็ม เบเล่ เดมเบเล่ นอนน้อยสิจะแน่นอนมา นี่ครับอุสมันเดมเบเล่ฮะ ของจริง เอาครั้งละร้อยทีนี้ เอาสักสามครั้งก่อน ลุย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ปึ๊บโอ้ยวอล์ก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  วอล์กกี่แหลกกระถกกี่วอล์กกี่วอล์กกี่แหลกกระโอ้ยเอามึงใคร มาติเนสเหรอโอ้ยโยริสมาติเนสมันอยู่ทีมไหนกูเป็นมาติเนสได้ไงวันนี้เอเบนโอ้ยมาสองตัวอยู่เดมเบเล่นะครับตัวนี้น่าจะมีสิบล้านนะเออน่าจะมีสิบล้านนะ เลขกำลังสวยคือเลขเจ็ด ไป อึ๊บอืม โอ โอซีเมนครับ โอซีเมนฮะ แล้วก็มีใครอัสปาร์ตบาเลล่าคูลู เบรเม่ คุนเด้พลากาลี่นะครับผมโอ้โห ห้าครั้งจัดไป วอล์ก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  ยั่วมากยั่วมาก โอ้ เอ็มบัปเป้ ปีไปไหน โอริเย่ซิลูฮะ เลขสี่เป็นเลขนำโชค จัดไป อ่ะนำโชคก็นำโชคหรอวะ อุ้ยวอล์ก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  โอเดกา โอเคโอเคโอเคร้อยห้าครับร้อยห้าไม่ได้แย่ ร้อยร้อยห้าครับโอเดกาดครับโอเดกาด ยังดียังดี ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี ลุย โอ้ อัมลาบัต อัสปา ออินวัน แปดครั้ง ออินวัน หลีหวังเศร้าลั่งเศร้าอิงอิง เจ้าแม่กวนอิมจงกำเนิด ลุย มาแน่ โอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยฝรั่งมันขำกู you fight me เดี๋ยวกูตบกระบาลเลย you know ไอโบกระบาล you why so don't so don't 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 so มันบอกว่าผมเค็ม no bro oh my god ใครดีสุดในสามตัวนี้เมาดินี่กับบันหลักเนี่ยครับสองตัว อยากได้ใคร จานโชคชัยเอ่ยมา เอ่ยนามมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจดลงใน บัญชีหนังหมา อยากได้ใคร อยากได้ใคร มันดีนี่โอ้โหหวังไม่เยอะ มันดีนี่ มันดีนี่นี่มีมีเพลงประจำตัววะ มันไม่มีอะดิ มันมีแต่เพลงดิสนีย์อ่ะ เพลงชาติ อันนี้ ว่าเพลงนี้ออกแน่
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย
มาแน่เพลงนี้
ขอดูแล
วู
คุ้มคร้องด้วยใจ นี่คือคำสัญญา
ขังเพลงนี้ขังจริง
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา
ขังเพลงนี้ขังมาก
ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมา
วู้เอาไปใครตอนฮุก
ง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ไป ได้ยินเสียงร้องเรียกนี้เปล่า ข้าได้ยินแล้ว เมาดิ นี่พ่อนี่แม่มึงนะไอ้เปรต นี่ไหมล่ะมึง นี่ นี่ไหมล่ะ นี่ไง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสายเติมสะสมก็เติมตรงนี้ไปเรื่อยๆนะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายตั้งแต่วันนี้ เติมไปอีกแปดวันนะครับคุณจะใช้แค่ สี่หมื่น FIFA Point นะครับในการเปิดตัวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัวนะครับผมถ้าชอบชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ อ่าสอบถามอะไรต่างๆนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ